วิกาซัง วิกาวังวิกาซัง ตอน โจรบุกเมือง เพื่อน เฮ้ยนั่นใครอะ เฮ้ยเพื่อนกูเรียกมึงเนี่ยได้ยินไหมได้ยิน แต่นั่นใครอะ ชักกูโจรยังไงล่ะ โจรหน้ากากเป็ด ฮะ โจรเหี้ยอะไรชื่อหน้ากากเป็ดเนี่ย ชิง ก็โจรแบบนี้ไง นี่ไงจับดาบเลย นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ๊ย อุ๊ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแขนหักเว้ย โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเพื่อนกูเจ็บกูเจ็บเพื่อนโอ้โห ก็หลบไปดิจัดการเอง เองเพื่อนกูเป็นนักแชมเปี้ยนมาก่อนระดับหนึ่ง โอ้ยเจ็บว่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้ยอย่าแทงฉันแบบนี้ โอ้ ต่อย ไม่เว้ยไม่ให้ต่อย จริง เฮ้ย กูเจ็บกูเจ็บไอ้เหี้ยกูเจ็บกูเจ็บ เจ็บอุ้ยกูแทงหัวใจแม่งเลยแล้วก็ แทงแทงแทงแล้วก็หนีไปดีกว่า แทงแทง แทงแล้วก็ไปนี่นี่นี่ดีกว่าไปแล้วไปแล้วแล้วไปไปไป เฮ้ย กูจะแจ้งตำรวจ นี่ไงครับคุณตำรวจไอ้โจรกูนี่ไง ฮะ นี่โจรเหรอเนี่ย เออผมไม่อยากจะเชื่อเลยงั้นเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมไปเอาปืนก่อน เฮ้ยเพื่อน ว่าไงปื๊ด ไปเร็วเฮ้ยใครชื่อปื๊ดมึงชื่อปื๊ดกูชื่อแว่น เออ แว่นแว่นเอาจริงเหรอแว่น เออน่ะสารวัตรปื๊ด โอเคครับสารวัตรแว่น ปาปืนกัน นี่ปืนมาแล้วมาเลยมาเลยไอ้โจร กระโดด โดดดีกว่า อุ๊ย แทงหัว นี่ตายแน่มึง อ้าวทำไมกูไม่ตายเนี่ย เออไอ้ถึกเอ้ย แม่งไม่ตายด้วยกูแทงแม่งเลยหัวใจเนี่ย อุ้ย จือจือ เฮ้เดี๋ยวแล้วกู อุ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะนี่ จับไว้โอ้โหสเปคเลยสเปคแม่มึงดิ เอ้ยทำไมร่างเกมมันเข้าวะ โอ้ยโอ้ย จริง เจ็บเว้ยเจ็บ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  เฮ้ยหลบไปครับหลบไปครับหลบไปครับ หลบไปหลบไปนี่หลบไปหลบไป เฮ้ยตำรวจบ้านครับสารวัตรบ้านโอ้ยิงมาเลยเออนี่ไงโดนแล้ว จับกุมจับกุมจับกุม จับกุมเร็วจับกุมด่วนโอเคโอเคผมจับมันได้แล้วโอ้เชีย กูไม่อยากโดนจับเลย เดี๋ยวไปซีเว้ย แลบเต็มไปแล้วไปเข้าคุกด่วนเลยพาไปเข้าคุก ฮิฮิ โดนแน่ โดนแน่ นี่ไงคุก ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าไปสิครับ เออ ทำไมผมต้องเข้าไปด้วย เข้าไปเลย เข้าไปเลย เปิดประตู นี่ไง เจนี่ ฮิฮิ เออ ฮือ จบตอน มีคติสอนใจ การเป็นโจรเป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่าเป็นโจรดีกว่า เป็นคนดี ศรีบุญเรือง โย่